พี่หญิงทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังทำวิชานวัตกรรมอยู่เลย
แล้วทำถึงไหนแล้ว
ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร
เนี่ยกำลังหา
มางั้นช่วยคิดกันเลยมา
ทำอะไรดีอ่ะ
ทำอะไรดี
เว้ยขี้เกียจ
เมื่อย เมื่อยข้อมือจังเลยอ่ะ
นี่เป็นไรอ่ะ
แม่เล่นนานอะดิ ใช้งานมากเกินไปอ่ะ
นิ้วล็อกแน่เลย
เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงข้อมืออะ
ไหนดูสิ
เราว่าสาเหตุมันน่าจะมาจากแผ่นรอง mouse นี่หรือไม่ก็ mouse นี่แหละ
ไม่มันมาจากไอ้นี่แน่เลยคลิก mouse มากเกินไปนั่งนานๆไง
อืม
กระดูกเคล็ดขัดยอกแกะก็อย่างเงี้ยนะ แกะก็อย่างเงี้ยนะ
งั้นเราว่านะเราต้องหาวิธี ที่จะทำให้
เอาเรื่องใกล้ๆตัวเลยใช่ไหม
เออใช่
เออ
เออใช่
ใช่
เอาเรื่องใกล้ตัวเลย
นี่ไงดูจากพี่หนิงเลยถ้างั้นเอาไงดี
เอาไงดีอ่ะ
เราว่าเราต้องคิดสิ่งประดิษฐ์สักชิ้นหนึ่งแล้วล่ะ คิดว่าทำอะไรดี
แผ่นรอง mouse ไงที่มันมีอะไรอ่ะนวดนวด
ที่รองข้อมือเหรอ
เออต้องมีที่รองข้อมือเพราะว่าเจ๊เล่นแบบนี้
ใช่ใช่ แต่เราต้องคิดก่อนนะว่าอะไรเป็นสรรพคุณที่ให้หายอ่ะ
เราจะใส่อะไรทำอย่างจากอะไรดีอะ
เราว่านะ ทำกับการบูนเอาไหมอ่ะการบูนก็มีสรรพคุณดีอยู่นะทั้งช่วยผ่อนคลายทั้งช่วยแก้ปวดเมื่อย
เออก็ดีนะเราก็เคยรู้มา
เออทุกคนว่าไงหรือว่าจะใส่อะไรเพิ่มอีก
การบูนกับอะไรดี
การบูนแล้วก็ใส่หลอดดีไหมอ่ะ
ก็ได้ก็ดีอยู่
หลอด อืมหลอดเป็นหลอดกาแฟแข็งๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเอามาตัดใช่ไหม
ใช่มันจะช่วย
อ๋อ
ให้หายเมื่อยด้วย
งั้นเราว่าเรา
ลองทำกันดูไหม
เออเราไปซื้ออุปกรณ์กันเลยดีกว่าไป
โอเคไป
อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ก็จะมีหนึ่งนะคะหลอด
สองแผ่นรอง mouse ค่ะ
สามถุงตาข่ายค่ะ
เศษผ้าค่ะ
กรรไกรค่ะ
เข็มกับได้ค่ะ
และสุดท้ายนะคะพระเอกของงานก็คือการบูนค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราก็มาตัดเศษผ้าให้ตามให้ รูปขนาดที่เราต้องการนะคะ
ขั้นตอนที่สองนะคะก็ตัดหลอดให้มีความยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรเพื่อใส่เข้าไปในหมอนรองข้อมือนะคะ
ขั้นตอนที่สามนะคะ ตัดถุงตาข่ายเพื่อให้มีขนาดพอเหมาะสำหรับใส่การบูนนะคะ
เมื่อเราได้ถุงตาข่ายตามที่เราต้องการแล้ว ก็ให้นำมาม้วนเป็นทรงกระบอกนะคะ อ่าพอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรา เอาเข็มใส่ด้าย แล้วก็มาเย็บที่ด้านท้ายของถุงตาข่ายนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็นี้ให้เรานำการบูนนะคะ มาใส่ในถุงตาข่าย และนี่นะคะก็คือการบูนที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนที่สี่นะคะ เย็บผ้านะคะสองฝั่งให้ติดกันให้กลายเป็นหมอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับด้านก็จะได้เป็นถุงนี้นะคะ
แล้วก็ลงมาใส่หลอดให้เกือบเต็มนะคะ
หลังจากใส่หลอดอันครึ่งถุงก็นำการบูนที่เย็บสำเร็จแล้วใส่ลงไปนะคะ หลังจากใส่เต็มแล้วนะคะ ก็ทำการเย็บปิดนะคะ ก็ต้องมอบหน้าที่ให้กับแม่สีเรือน ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น
เมื่อเราได้ถุงนี้นะคะ เราสามารถเย็บติดกับแผ่นรอง mouse ได้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถใช้ปืนกาวนะคะ ติดกาวตรงนี้ติดกันเพื่อความสะดวกนะคะ อันนี้คือสำเร็จรูปแล้วค่ะ
พี่หนิงแพรมีอะไรจะให้ด้วย
อะไรหรอ
นี่แผ่นรอง mouse เพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวลองใช้เลยนะ
ลองเลยลองเลย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เด็ดเด็ดเด็ด
เอาออกเลยออกเลย
เอาอันนี้ไปทิ้งเลย
จังนะ
เอาไปกลับบ้านให้กลับบ้าน
เฮ้ย
พี่หนิงรู้ไหมรู้สึกไงเป็นไง
ไงบ้างเป็นไงบ้างอุ้ยใช้ดีมากเลยอ่ะ น่าจะเล่นได้อีกเยอะเลยเนาะ
เฮ้ยดีใจมากเลยเนี่ยคราวนี้มันจะช่วยแก้ปัญหาของพี่หนิงได้แล้วนะ
แล้วทำไมปิด
พี่หนิงรู้ไหมการที่พี่หนิงเนี่ยใช้แผ่นรอง mouse ธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้พี่หนิงมีอาการปวดตามข้อ ไขข้ออักเสบ กล้ามเนื้ออักเสบ เส้นประสาทอักเสบ และที่สำคัญนะร้ายแรงไปกว่านั้น คือถ้ามันเกิดพังผืดขึ้นมาพี่หนิง พี่หนิงจะมีอาการปวดเมื่อยมากเลย ตอนนี้แพรเอาวิธีแก้มาให้พี่หนิงแล้ว
ดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช
น่าน่าน่ากลั
โดยสรรพคุณของ
่
วจังนะ
การบูน่าจะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อปวดกระดูกแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยของเส้นประสาทด้วย
เป็นไง เป็นไง
ดีมากเลยอ่ะ
รู้สึกเจ๋งเปล่า
อุ้ยสบายมากเลยอ่ะ
เย็นไหมอ่ะเย็นไหม
ผลิตมาเพื่อสำหรับคนแก่ๆ
เย็นใช่ไหม
เย็นมากเลย
ใช่ใช่
มีกลิ่นด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว
ทำให้สดชื่นเวลาทำงานไง
เออจะได้ทำงานเยอะๆไง
ทำให้เราทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนโดยไม่หยุดหย่อน
พักผ่อนบ้างนะ
ไม่เล่นเล่นเกมที่บอกนะ